ครับก็สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ฟีล์ม อุดรดั้มซิ่งนะครับผม คลิปนี้ก็พามาดูรถแบคโฮ Hitachi ex200-2 นะครับ ทีมงานเสียมาโนดครับผม คลิปนี้ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับ ส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟีล์ม อุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆ ให้รับชมกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็พามาดูทีมงานเสียโนดนะครับ ทำการตักลูกรังครับผม วันนี้ก็ขี่หลังเสือครับ อยู่บน กองสต็อกลูกรังครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้กองสต็อกลูกรังตรงนี้นะครับ แต่ก่อนผมมาสต็อกไว้นะครับอยู่กับเถ้าแก่เก่านะครับผม ตอนนั้นนี่ผมสต็อกไว้สูงกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้น่าจะตักออกไปเยอะแล้วนะครับ แต่ก่อนนี้ผมขึ้นสต็อกไว้นี่ เอารถ10 ล้อนะครับ ขึ้นสต็อกไว้ ประมาณ3ชั้นกว่าๆนะครับที่ ผมเอาขึ้นสต็อกไว้นะครับ เทชั้นแรกแล้วก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งชั้น2ชั้น3ประมาณ 3-4 ชั้นนะครับ กองสต็อกลูกรังตรงนี้นะครับ แต่พอมาวันนี้นี่ ทำไมมันเป็นต่ำๆเนาะกองสต็อกลูกรังตรงนี้นะครับ ไปแล้วครับผมเสียสมชายครับเมื่อกี้เที่ยวแรกครับ นี่ก็ฮีโน่ รถดำยางก้าวเช่นเคยนะครับ คันนี้ก็ผมก็ถ่ายลงในช่องให้ท่านผู้ชมได้ดูกันหลายคลิปแล้วนะครับ วิ่งกับทีมงานเสียโนดครับ กับเจ้า Hitachi ex200-2 นะครับท่านผู้ชม ให้ดูการทำงานครับวันนี้ก็ ยืนตักสบายหน่อยนะครับยืนขี่หลังเสือข้างบนสบายๆเลยนะครับ ตักลูกรังก็ไม่ต้องเลือกไม่ต้องเปิดหน้าดินอะไรครับ ก็ขุดจ้วงเอาจ้วงเอาอย่างเดียวเลยครับท่านผู้ชม ลูกรังตรงนี้นี่ สวยครับลูกรังสวยนะครับเพราะว่า ผมกับ ทีมงานนะครับเป็นคนที่นำมาสต็อกเองนะครับ ตอนที่ผมอยู่กับเถ้าแก่เก่านะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้ย้ายแล้วนะครับ มาเห็นก็ตกใจนิดนึงครับ เพราะว่ากองสต็อกนี่ จากกองใหญ่ๆครับ เหลือเท่านี้ครับผม เที่ยวต่อไปครับจอร็อกกี้สีเขียวครับผม แม่กระบะคันนี้ก็ยาวดีนะครับ วิ่งงานเหมานี่สบายๆเลยนะครับ ส่วนมากนี่จะมีแต่รถดั้มยาง9ครับท่านผู้ชม ยาง825ขอบ16นี่ไม่ค่อยจะมีนะครับ เพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่ก็ เล่นรถนี่ไม่เหมือนกันนะครับ บางพื้นที่นี่อาจจะเล่นแต่ยาง8นะครับ บางพื้นที่นี่จะส่วนมากนี่จะยาง9นะครับ แต่ยาง8ก็มีนะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยเยอะนะครับผม เวลาวิ่งช่วงหน้าฝนเนี่ยอาจจะลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าล้อมันเล็กนะครับท่านผู้ชม ก็ทำให้ ทรมานรถนิดนึงนะครับช่วงหน้าฝนหรือว่า หน้างานที่เทแบบยากๆหน่อยนี่ เพราะว่าช่วงล่างมันต่ำครับ ก็ต้อง มีจมง่ายนะครับ ยุบนิดเดียวก็ ดิ้นไม่ค่อยได้ครับ ช่วงล่างมันต่ำนะครับ เวลาเฟืองท้ายอาจจะไป ตั้งดินง่ายนิดหน่อยนะครับ เจ้าร็อกกี้ก็ ใกล้เต็มแล้วครับท่านผู้ชม เต็มเรียบร้อยครับโอ้ก็ใส่เยอะนะครับกระบะคันนี้นี่ยาวครับ ทีมงานเสียโนดนี่ น่าจะวิ่ง งานทำถนนลูกรังนะครับ น่าจะงานยังจะไม่เสร็จนะครับ เอาหน้ายาวครับผม แหมรุ่นคุณปู่คุณทวดเลยนะครับ หน้ายาวนี่ยังแข็งยังแกร่งครับ ดูแลรักษาดีก็ใช้กันนานๆนะครับ รถใหม่ๆก็ค่าเที่ยวไม่ต่างกันครับกับรถเก่าๆที่เรารักษาดูแลดีนะครับ ก็ ต้องมีการซ่อมบำรุงนิดนึงนะครับเพราะว่า รถบรรทุกดินนะครับหรือว่ารถบรรทุกทั่วไปนี่ ถ้าเราใช้งานหนักก็ต้องมีการซ่อมแซมหรือว่าซ่อมบำรุงเช็ค ตามระยะนะครับ อย่างเช่นกรองอากาศน้ำมันเครื่องหรือว่าน้ำนะครับเราต้องเช็คทุกวันนะครับ เพราะว่ารถก็วิ่งอยู่กับฝุ่นนะครับ ถ้าไม่เป่านี่ก็อันตรายเรื่องแหวนลูกสูบแหละครับผม ฝุ่นนี่ตัวดีเลยครับที่ทำให้ แหวนลูกสูบหรือว่าปลอกลูกสูบลายง่ายนะครับ อาจจะหลวมทำให้หลวมเลยนะครับ ก็เหมือนกระดาษทรายนะครับที่เราไปขัด ทองแดงหรือว่าทองเหลืองอลูมิเนียมหรือเหล็กแบบนี้ครับ อ่ะนอกเรื่องกันไปเยอะแล้วครับท่านผู้ชมมาดู รถขุด Hitachi ex200-2 ในการทำงาน ขึ้นขี่หลังเสือตักลูกลังสบายๆนะครับ อ่ะ เต็มเรียบร้อยครับเจ้าคุณปู่หน้ายาวนะครับ อ้าว โอ้เจ้าฟูโซทีมงานเพชรไทยครับรถดำยางก้าวครับท่านผู้ชม แม่ล้อโตๆครับ คันนี้เป็นรถห้างนะครับกระบะสามมิตรแท้นะครับ รถห้างโอ้ ตัวจามหรือว่าตัวตัดลมนี่จามแรงมากครับ เจ้าฟูโซทีมงานเพชรไทยครับท่านผู้ชมเอาวันนี้ทำไมได้มาเอาลูกลังกับ ฮิตาชิทีมงานเสียโนดน้อนี่ สงสัยแมคโครน่าจะไม่ได้ลงบ่อนะครับ คาดการไว้นะครับ <laughs> เพราะว่ามาตักกับทีมงานเสียโนดครับ โอ้หน้ายาวก็มาอีกคันหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม ทีมงานนี้นี่ส่วนมากนี่จะมีแต่หน้ายาวนะครับเยอะนะครับ แถวโซนนี้ก็มีเยอะอยู่ครับหน้ายาวนะครับสภาพดีๆนี่ก็ หลายคันนะครับ แหมรถแม็คโครนี่แทบจะไม่ได้จอดพักเลยนะครับท่านผู้ชม รถดั้มก็วิ่งกันอยู่หลายคันครับ วนกันไปวนกันมาครับ อ่ะรวบรัดตัดตอนครับท่านผู้ชม เต็มเรียบร้อยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูหน้ายาวคันนี้ครับเป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับของคลิป เดี๋ยวจะถ่ายเก็บภาพบรรยากาศให้ดูอีกสักคลิปหนึ่งนะครับกับทีมงานเสี่ยโนดครับ Hitachi ex200-2 ครับผม แม่คุณปู่หน้ายาวนี่โชว์ หม้อน้ำเลยนะครับ เปิดแผงหน้าออกครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ขอจบกับหน้ายาวนะครับรถดั้ม6ล้อยาง9กับ Hitachi EX 200-2 นะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟีล์ม อุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ